เป็นชิระสึ
สวัสดียามเที่ยงนะคะทุกคนวันนี้ครีมมี่จะพาทุกคนมาดูที่โอจิ BKK โอมากาเสะนะคะ บอกเลยค่ะว่า 15 คำที่กินวันนี้นะคะ โอ้โห มันอร่อยมาก ตอนแรกใครอาจจะคิดว่าเฮ้ยกินโอมากาเสะแล้วอิ่มหรือเปล่าบอกเลยนะคะ ว่าที่นี่แน่นตั้งแต่คำที่ 7 แล้วค่ะ เพราะว่าเขาให้มาฉ่ำมากๆเลย แล้วก็แต่ละอย่างนะคะ บอกเลยค่ะว่าพิถีพิถันสดใหม่ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อปลานะคะ ขิงหรือแม้แต่วาซาบิเขาก็ฝานให้ดูตรงนั้นข้างหน้าเลยค่ะ นี่บอกเลยว่าหน้าของแต่ละคำนี่คือบ่งบอกได้ถึงความฟิน จะว่าเขินก็เขินพี่เชฟนะ แต่ก็ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องกินต่อไปสินะเรา ช่วงระหว่างก็จะจบนะคะ แล้วก็จะล้างปากล้างคอกันนะคะ ด้วยน้ำซุปกานะคะ ที่มีหอยหอมๆอยู่ข้างในนะคะ โอ้ยดูหน้า
นะคะที่จัดมา 1,700 XX นะคะ อร่อยมากวันนี้นะเหมือนเปิดโลกเหมือนได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นโดยที่ยังไม่ต้องไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น พี่เชฟน่ารักมากๆค่ะพูดคุยกับเราอย่างเป็นกันเองนะคะ บอกเลยค่ะว่าเสิร์ฟหน้าเสิร์ฟหลัง